โอเคครับ ตอนนี้ก็ต่อเสร็จเรียบร้อยนะครับ ก็ มันอาจจะดูสูงหน่อยเนาะ เพราะว่าผมต่อ ทรงนี้นะครับ แนวนี้ มันจะต่อได้หลายวิธีนะครับ เพราะว่าไอ้ตัวนี้มัน <coughs> เป็นสามรูนะครับ ก็ลองหาดู แต่ว่าผมเลือกต่อแบบนี้นะครับ ก็เดี๋ยวค่อยทำร่มให้นะครับ ก็ต่อแบบนี้เลย ก็นี่นะครับ ข้อต่อ นี่ครับ อันนี้เป็น ไอ ตัวการกลับนะครับ กันน้ำไหลย้อนกลับนะครับ ไม่รู้เขาเรียกอะไรเนาะนี่ครับ ต่อตามลูกศรครับ พอน้ำมัน ดูดออกจากปั๊มนะครับ น้ำมันไปปื๊ดมันก็ไปนี่เลยนะครับ มันจะไม่ไหลย้อนกลับมาคืนนะครับ อันนี้ก็ต่อเข้ามานี่นะครับ ถ้าใครใช้ท่อหนึ่งนิ้วนะครับ มันจะไม่ต้องยาวขนาดนี้เนาะ มันก็จะสั้น พอดีว่าผม ปั๊มมันก่อนผม ทำเป็น รถนะครับเหลือสามทับสี่แล้วก็เลย ทำแบบนี้นะต่อตัวนี้นะครับ ตัวนี้จะเป็นตัว ทำให้ เราเปิดก๊อกแล้วน้ำไหลนะครับ แล้วก็ ปิดตัวนี้เป็นตัวตัดต่อปั๊มนะครับ ทำให้เป็นปั๊มอัตโนมัติ เดี๋ยวเราจะมาต่อสายไฟนะครับ ก็ แกะตรงนี้ออกนะครับมันจะมีน็อตหนึ่ง เอาออกมานะครับ ก็ <coughs> เนี่ยครับ ก็มันจะมีแบบนี้เลยนะครับ ก็ เอาสายไฟจากปั๊มนะครับ ต่อ นะครับ ก็เราต้องตัดนะครับ ตัดสาย ก็เดี๋ยวดูที่ว่าเขาต่อยังไงนะครับ ก็ ผมคิดว่า ถ้าจะต่อสายนี้นะครับ อันนี้น่าจะเป็นสายจากปั๊มต่อตรงนี้ แล้วก็ สายไฟก็ จากไฟบ้านนะครับ ก็ต่อฝั่งตรงกันข้ามนะครับ เท่าที่ดูนะครับ ก็เดี๋ยวจะมาลองต่อดูนะครับ แล้วก็จะเทสดูครับ เดี๋ยวต่อแป๊บนึงครับ